สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card กันนะคะในหัวข้อเมื่อไหร่จะมีโชคเป็นเพราะว่า มีน้องๆก็ถามมาบอกว่าอยากจะให้ทำหัวข้อนี้นะคะเมื่อไหร่จะมีโชค ดังนั้นก็จะมีไพ่3กล่องนะคะที่จะให้น้องๆเลือกกันก็คือมี Between tarot แล้วก็ John Bowyer นะคะแล้วก็ Magical Forest นะคะมี3กล่องนี้นะคะก็ Between เป็นกล่องที่1นะคะ John Bowyer เป็นกล่องที่2แล้วก็Magic Forest เป็นกล่องที่3ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าเมื่อไหร่จะมีโชคสำหรับคนที่เลือกในกล่องที่1นะคะสำหรับคนที่เลือกในกล่องที่1เนี่ยพี่กระติ๊บก็ทำการเปิดไพ่มาแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือก Between นะคะเปิดไพ่นะคะ4ใบนะคะทำการเปิดไพ่ปุ๊บถามว่าเมื่อไหร่จะมีโชคดูซิว่าหน้าไพ่บอกอะไรบ้าง เอาล่ะค่ะหน้าไพ่ก็ออกมาแล้วนะคะหน้าไพ่ออกมาเนี่ยได้ไพ่เป็น3ถ้วย นะคะแล้วก็ The Sun หัวกลับนะคะ1ดาบแล้วก็ราชาไม้ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโชคเนี่ยมาจากการทำงานโดยมากนะคะคือถ้าเกิดว่า โชคเนี่ยในความหมายของโหราศาสตร์หรือความหมายของไพ่ก็ได้ โชคเนี่ยมันมีหลายแบบ ลาภเนี่ยก็มีหลายแบบดังนั้นจะไปนึกว่าแบบเป็นแต่เรื่องดีๆเสมอไปมันก็ไม่ใช่นะคะคือเรียกง่ายๆอะไรเด่นขึ้นมาบางทีเขาก็จัดว่าเป็นลาภหรือเป็นโชคอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้ก็ต้องบอกว่า ในที่น้องๆคิดถ้าเกิดว่าโชคที่น้องๆคิดหมายถึงเรื่องการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนที่เลือก Between tarot เนี่ย ในหน้าไพ่มันขึ้นมันบอกว่าถ้าโชคที่มาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าคนว่างงานอยู่เราจะถือว่าคุณมีเกณฑ์ได้งานกระทันหันนะคะเอาไปทำสักนิดหนึ่งก็ได้เพื่อเปิดประตูดวงแล้วเดี๋ยวจะออกแล้วหางานใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้ดังนั้นต้องถือไว้ว่า คนที่เลือกกล่องที่1นะคะมีเกณฑ์ได้งานอย่างปุบปับนะคะแต่ทีนี้ถามบอกลาภลอยประเภทแบบ ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรออันนี้มันเป็นไพ่การทำงานนะคะก็ต้องบอกเลยว่า เราก็ยังดีตรงที่แบบว่าถ้าเราตกงานมีโอกาสได้งานกระทันหันทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าก็แล้วถ้าเกิดไม่มีเงินมีโอกาสได้เงินกระทันหันไหมโดยส่วนใหญ่ต้องบอกว่ามาจากการทำงานนะคะต้องทำงานแรกจึงจะได้เงินมานะคะก็ยังถือว่าก็ค่อนข้างดีแต่ทีนี้ก็คือเรื่องที่ควรระวังของคนที่เลือก Between tarot ก็คือว่า ถ้าไปทำแล้วเนี่ย รู้สึกไม่ชอบงานตรงนี้ก็อย่าพูดอะไรต้องพูดอย่างนี้เลยก็อย่าพูดอะไรก็ มองหางานใหม่ลาออกไปเลยอะไรอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่าไปวิจารณ์อะไรเยอะนะคะเป็นเพราะว่า บางทีมันส่งผลเสียกับตัวเราไม่ใช่เฉพาะที่บริษัทที่เราจะไม่อยู่แต่มันกลายเป็นว่ามันจะมีการส่งต่อไปบริษัทอื่นเพราะบางที HR ต่างๆเขาก็รู้จักกันนะคะในบริษัทต่างๆดังนั้นก็กล่าวโดยสรุปง่ายๆนะคะโชคคือการทำงานนะคะตกงานอยู่ถือว่าหางานได้ง่ายนะคะบอกต่อก็มีคนมาช่วยเอาล่ะทีนี้มาดูคนที่เลือกจอห์นโบเยอร์บ้างนะคะ มาดูกันว่า คนที่เลือกจอห์นโบเยอร์เนี่ย จะมีเมื่อไหร่จะมีโชคนะคะและถ้ามีเรื่องอะไร ก็ต้องบอกว่าคนที่เลือกจอห์นโบเยอร์เนี่ยไพ่นะคะได้ ราชาถ้วยหัวกลับ6ไม้ ไพ่2เหรียญแล้วก็ Judgment คือคนที่ไพ่ เลือกไพ่จอห์นโบเยอร์เนี่ย จะมีโอกาสในลักษณะตรงที่ เขาเรียกคล้ายๆแบบเหมือนทุกขลาภอะค่ะถ้าคุณมีลาภอยู่ๆกระทันหันปุ๊บเนี่ยก็ระวังคนมาหลอกลวงในเรื่องเกี่ยวกับ การเงินดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีโชคมีลาภเข้ามานะคะโชคลาภที่เข้ามาสำหรับคนที่เลือกกล่องนี้นะคะจอห์นโบเยอร์เนี่ยเป็นได้2แบบก็คือลาภจากมรดกนะคะลาภจากมรดกหรือว่าเราถูกหวยนี่แหละแต่ขอตีว่าเป็นมรดกไว้ก่อน ยังไงก็แล้วแต่อย่าพูดเยอะอย่าพูดมากอย่าประกาศออกไปโอ้ยฉันได้เงินเท่านั้นเท่านี้มรดกเท่านั้นเท่านี้ถูกหวยเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องประกาศค่ะ ไม่ต้องประกาศเป็นเพราะว่าดวงเนี่ยมันขึ้นแล้วว่ามีคนที่แบบพร้อมที่จะเข้ามาตีสนิทเราพร้อมที่จะมาเป็นเพื่อนเรา อยากสนิทอยากเป็นเพื่อนเป็นเพราะว่าอยากได้เงินอยากได้ผลประโยชน์นะคะดังนั้นคนที่ได้ไพ่จอห์นโบเยอร์เนี่ยเลือกไพ่จอห์นโบเยอร์ก็ขอให้ทราบไว้ว่าคุณมีโอกาสกระทันหันในรอบ2ปีเนี้ยมันจะมีข่าวในเรื่องเกี่ยวตรงที่ว่าบางทีเราได้ลาภกระทันหันจากคนรู้จักนะคะได้ลาภกระทันหันจากเพื่อนฝูงหรือมีเกณฑ์เรื่องมรดกต่างๆเกิดขึ้น มันจะอยู่ในรอบประมาณ20เดือนถึง24เดือนนี่แหละก็คือประมาณ2ปีทั้งนี้ทั้งนั้นหุบปากเราให้สนิทนะคะไม่งั้นอยู่ดีๆญาติจะเยอะแล้วญาติประเภทแบบราชาถ้วยหัวกลับเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเรียกง่ายๆแต่ก่อนอาจจะไม่รู้จักเราเลยพอทันทีที่เราถูกหวยทันทีที่เรามีมรดกปุ๊บเนี่ยโอ๊ยน้องผมพี่ผมอุ๊ยน้องหนูเองอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูเองอะไรอย่างนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังเอาละค่ะเราก็มาดูกล่องสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เลือก Tarot of the Magical Forest นะคะ โชคลาภจะมาเมื่อไหร่และโชคลาภคืออะไรนะคะ โชคลาภจะมาเมื่อไหร่คือต้องบอกเลยว่า คนที่เลือกไพ่ Magical Forest นะมันมีเงื่อนไขลาภจะมาต่อเมื่อคุณให้อภัยคนได้แล้วฟังแล้วแบบคืออะไรคือเรียกง่ายๆใจใสๆล่มๆคือเรียกง่ายจิตเปิดกว้างจิตสะอาดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคำแนะนำสำหรับคนที่ได้ไพ่ Magical Forest นะคะเห็นใช่ไหมคะว่ามี Hermit แล้วก็มี มี The Star นั่นก็คือหมายถึงว่าปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิบ้างนะคะ ภาวนาบ่อยๆ ตรงนี้พอเขาเรียกว่าจิตเริ่มไม่ค่อยยึดติดแล้วเริ่มแบบ เขาเรียกว่าเห็นคนที่เราแบบเกลียดหน้ามันจังเลย ไม่ชอบหน้าคนนี้เลย มันเคยทำเราอะไรประเภทนี้ถ้าเกิดว่าเจอแล้วเฉยๆเมื่อไหร่ตอนนั้นล่ะลาภจะมา อันนี้บางคนอาจจะคิดพี่กระติ๊บกำลังจะลวงให้ไปนั่งสมาธิใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่า ไพ่มันขึ้นแบบนี้จริงๆไพ่ใบนี้นะคะมันขึ้นบอกว่าดวงจะเปิดก็ต่อเมื่อคุณให้อภัยคนอื่นได้เมื่อคุณให้อภัยคนอื่นได้ก็เท่ากับคุณให้อภัยตัวเองได้เมื่อคุณให้อภัยตัวเองได้จิตจะเปิดรับนะคะแต่สิ่งดีๆเข้ามาเรียกง่ายๆว่าใจใสๆสวยๆทีนี้ก็จะเปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาแต่ถามบอกว่าจำเป็นต้องหลอกไหมจริงๆพี่กระติ๊บก็บอกตลอดแหละว่าถ้าเกิดว่าสวดมนต์ภาวนาเนี่ยกระแสจิตเราดีใช่ไหมคะเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาดังนั้นก็คือบางคนบอกว่าไม่ตีว่ารอเป็นเดือนกุมภาพันธ์เหรอบางคนรู้ว่านี่คือเดือนกุมภาพันธ์ถ้าอ่านตามนั้นนะเดือนกุมภาพันธ์เป็นไงคะมาชนไพ่10ดาบก็เป็นไงคะ ก็แย่เหมือนเดิมดังนั้นพอดีพี่อ่านแบบคอมไบมันจะมีใบนี้แล้วก็ใบนี้ มันจะเป็นการบ่งบอกว่าเจริญภาวนาสิสวดมนต์สิทันทีที่คุณให้อภัยคนอื่นได้ก็เท่ากับคุณให้อภัยตัวเองดังนั้นลาภจะเข้ามาความคล่องตัวจะเข้ามานะคะก็ลองดูตามที่พี่กระติ๊บบอกนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วทั้ง3เซตนะคะทั้ง3กล่องเลยนะคะน้องๆเลือกได้อะไรกันบ้างก็มาบอกพี่กระติ๊บกันได้นะคะว่าน้องๆที่เลือกกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3ได้อะไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะถ้าเกิดท่านใดชอบนะคะในลักษณะการ pick a card หรือแม้แต่คลิปปัญหา คลิปในลักษณะการให้ความหมายไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหางานหรือเรื่องของความรักนะคะก็ เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะก็พยายามจะทำให้เป็น step ไปนะคะว่าทุกวันจะมีคลิปมาให้น้องๆได้ ดูกันว่าเป็นคลิปอะไรกันบ้างในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ